สำหรับผลการดำเนินงาน ขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนรวมพลังแก้จนระดับตำบลนะครับ ก็เกิดมาจากผลการดำเนินงาน ผลงานแรกนะครับ เกิดจากกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับตำบลละลมใหม่พัฒนาที่สามารถที่จะจัดตั้งกองทุนรวมพลังแก้จนขึ้นในพื้นที่ แล้วก็ก่อสร้างซ่อมแซมบ้านช่วยเหลือครัวเรือนยากจนได้โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ นะครับ ก็ในปี 2566 ครับนายธรรมทัศน์ทองสำโรงนะครับ ท่านนายอำเภอโชคชัยท่านได้ ดำเนินโครงการนะครับรวมพลังโชคชัยร่วมใจบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน นะครับ ท่านได้ มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัยก็ได้มอบหมายให้กับผมนายทรงยศเชิดโทพนากรเนี่ยนะครับ ได้ลงพื้นที่นะครับ เข้าไปจัดทำแผนพัฒนาตำบล นะครับ แล้วกำหนดกิจกรรมการจัดตั้งกองทุนรวมพลังแก้จนครับ ในลำดับต่อไปครับ
นะครับสำหรับในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ทางกรมการพัฒนาชุมชนก็มีนโยบายการ ขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ โดยกลไกก็คือ ทีมปฏิบัติการตำบลนะครับ แล้วก็จะมีทีมพี่เลี้ยงนะครับ โดยใช้ข้อมูลชี้เป้าคนจน TP Map นำข้อมูลนี้เนี่ยนำมาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้นำนะครับ ก็ได้มาประชุม นะครับ แล้วเอาข้อมูล มานำเสนอกันในที่ประชุมแล้วกำหนดแผนงานนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ไม่มีงบประมาณนะครับ ทางกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็เลย ได้ดำเนินการนะครับ จัดทำแผนพัฒนาตำบลขึ้นกำหนดกิจกรรมการจัดตั้งกองทุนรวมพลังแก้จนตำบลละลมใหม่พัฒนา
กองทุนคนแก้จนคนละลมใหม่พัฒนา เราเริ่มสร้างกองทุนขึ้นมากัน 13 มกราคม 2515 ท่านพระอาจารย์สมุเพียว จานุรักษ์โขเป็นที่ปรึกษาได้สร้างบ้าน ให้กับผู้ยากไร้ เราได้สิ่งของบริจาคประตูหน้าต่าง พัสดุทุกอย่างที่เรามาเราก็จะสะสมไว้ สำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์และชาวบ้านสอบต.ที่เป็นช่างช่วยกันก่อสร้าง หลังจากเราเสร็จทำจากเช้ามาถึงเย็น เรารับประทานร่วมกันกลางวันเย็น เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน
กองทุนแก้จนของตำบลละลมใหม่พัฒนา ได้ ตั้งขึ้น และก็ได้ความร่วมมือ จาก ทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกัน ส่วนทางพระสงฆ์หรือคณะสงฆ์ก็ได้ให้ความอุปถัมภ์และก็ให้ธรรมะเพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันคือสังหวัตถุสี่คือทานคือการ แบ่งปันสิ่งของเพื่อประโยชน์แก่สังคม 2. ปิยวาจา คือการเจรจาที่อ่อนหวาน และพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน 3. อัตถจริยา คือประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เช่น กองทุนแก้จนของเรานี้ก็ได้ ทำประโยชน์ให้กับสังคม 4. สมานตา อันนี้ก็คือเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อเป็นสิ่งหล่อหลอมใจ ให้แก่ ชุมชนและหมู่บ้าน และก็สังคมที่อยู่รวมกัน
การแก้ไขปัญหาความยากจนของ อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ของเราเนี่ย มีจุดแข็งก็คือเรามีกองทุนรวมพลังแก้จนในทุกตำบลนะครับ กองทุนนี้จะเป็นลักษณะของ การรวมพลังของคนในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ การส่งเสริมอาชีพ ในส่วนของเรื่องของการปลูกผัก แล้วก็การเลี้ยงไก่นะฮะ เมื่อเขามีผลผลิตขึ้นมานะครับ ชุมชนนี้ก็จะช่วยอุดหนุนให้ครอบครัวนี้มีรายได้นะครับ เพื่อให้เขาสามารถมีความยั่งยืนในการอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ ให้มีรายได้ตลอดนะครับ ผมก็มีความมั่นใจว่าในอำเภอโชคชัยของเราเนี่ยภายในปี 2 ปีนี้นะครับ ครัวเรือนที่ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยที่มีความลำบากเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลทั้งหมด เพราะว่าเรามีกองทุนรวมพลังแก้จนในทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ ขอบคุณมากครับ